สวัสดีค่ะ ช่วงนี้มาอัปเดตความเคลื่อนไหวในโลกของยานยนต์กันนะคะ กับ Speed News และดิฉันชัญญาภากรพัฒน์ทางช่อง True Vision เจ็ดสิบสอง Speed Channel ค่ะ ไปเริ่มต้นกันที่ค่ายของ เอ พี Honda กันดีกว่านะคะ งานนี้เขามีการเปิดตัว Honda Scoopy i ใหม่นะคะ เป็นลายลิขสิทธิ์แท้จาก Liverpool เอฟ ซี และ Manchester United เอฟ ซี สองพันสิบสอง Limited Edition นะคะ เป็นการเอาใจคอบอลค่ะของหงแดงและผีแดง ซึ่งก็มีผลิตนะคะจำนวนจำกัดด้วยค่ะ บริษัท เอ พี Honda จำกัด ผู้นำวงการรถจักรยานยนต์ไทย และผู้นำไลฟ์สไตล์ความสนุก ภายใต้แนวคิดชีวิตสนุก ถ้าไม่หยุดค้นหาอะไรใหม่ๆ เขาก็ต่อยอดความมันแบบทะลุแมตช์เพื่อแฟนทีมฟุตบอลชื่อดังของประเทศอังกฤษ หงแดงลิเวอร์พูล และผีแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ในฐานะที่เป็น Official Partner หรือว่าผู้ถือลิขสิทธิ์ของทั้งสองทีมในประเทศไทย อย่างเป็นทางการกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ด้วยการเปิดตัวรถจักรยานยนต์รุ่นใหม่ค่ะ All New Honda Scoopy i Liverpool เอฟ ซี สองพันสิบสอง Limited Edition และ Manchester United สองพันสิบสอง Limited Edition ค่ะ ซึ่งพัฒนารูปแบบลวดลายให้มีความสวยงามยิ่งขึ้น และยังบ่งบอกถึงเอกลักษณ์ของแต่ละทีมได้อย่างชัดเจน โดยทาง Honda จะผลิตเพียงลายละ ห้าพัน คัน ตามลิขสิทธิ์ที่ได้ตกลงกันไว้กับทั้งสองทีม และจะไม่มีการผลิตเพิ่มเติมอีกนะคะ คุณผู้ชมที่สนใจนะคะ ก็รีบจองกันนิดนึงนะคะ เพราะว่ามีจำนวนจำกัดจริงๆค่ะ และในฐานะที่ประเทศไทยนะคะ จะก้าวเข้าสู่การเป็นประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ค่ะ ก็มีหลายๆโรงงานนะคะ มาตั้งฐานการผลิตในประเทศไทย รวมถึงแชฟเลอร์นะคะ งานนี้มีการเปิดโรงงานแชฟเลอร์ Manufacturing แห่งแรกในประเทศไทยแล้วค่ะ บริษัทแชฟเลอร์ประเทศไทยจำกัด ผู้นำธุรกิจผลิตและจำหน่ายตลับลูกปืน คลัตช์ และชิ้นส่วนประกอบรถยนต์ชื่อดังจากประเทศเยอรมัน เจ้าของแบรนด์ดัง ไอ เอ็น เอ Look และ เอฟ เอ จี เดินหน้าเร่งขยายฐานในเอเชียรับประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนหรือว่า เอ อี ซี นะคะ ล่าสุดนั้นทีมผู้บริหารใหญ่ได้บินตรงมาเปิดโรงงาน Schaeffler Manufacturing แห่งแรกในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ประเดิมผลิตคลัตช์เจาะตลาดค่ายรถยนต์ยักษ์ใหญ่กันค่ะ โดยคุณพิชศรีมหาวงศ์กรรมการผู้จัดการบริษัท Schaeffler Manufacturing ประเทศไทยจำกัด เขาก็ได้เผยว่าโรงงานนี้นะคะ นับเป็นโรงงานผลิตชิ้นส่วนรถยนต์แห่งแรกของ Schaeffler ในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ซึ่งก็ถือว่าเป็นก้าวสำคัญของกลุ่ม Schaeffler ในภูมิภาคเอเชีย ซึ่งที่ผ่านมานับตั้งแต่การทำธุรกิจมากว่า ห้าสิบ ปีค่ะ และสำหรับการขยายฐานการผลิตมาสู่ประเทศไทยในครั้งนี้นะคะ ได้เปิดตัวโรงงานแห่งแรกของ Schaeffler ในชื่อที่ว่าโรงงาน Schaeffler Manufacturing ตั้งอยู่ที่นิคมอุตสาหกรรมอมตะนครจังหวัดระยอง โดยเริ่มดำเนินการผลิตแล้วตั้งแต่เดือนพฤษภาคมที่ผ่านมา โดยโรงงานนี้จะถูกใช้เป็นฐานการผลิตที่สำคัญ ของชิ้นส่วนในกลุ่มคลัตช์โดยมีกลุ่มลูกค้าสำคัญรวมถึงมีเป้าหมายการส่งออกไปยังประเทศต่างๆในภูมิภาคค่ะนอกเหนือจากนี้นะคะปัจจัยสำคัญที่แชฟเลอร์เลือกประเทศไทยเป็นที่ตั้งโรงงานแห่งแรกในเอเชียนั้นก็เป็นเพราะแชฟเลอร์นั้นเขาได้เล็งเห็นถึงความพร้อมของแรงงานฝีมือไทยที่มีศักยภาพสูงซึ่งทั้งหมดนี้นะคะก็จะเป็นแรงหนุนสำคัญให้ประเทศไทยเป็นฐานการผลิตรถยนต์ของภูมิภาคในระยะยาวได้ค่ะ ทั้งหมดนี้นะคะก็เป็นความน่าสนใจในช่วงนี้ของ Speed News ค่ะ กลับมาติดตามอัปเดตเรื่องราวต่างๆกันได้ใหม่อีกครั้งหนึ่งนะคะใน Speed News ช่วงหน้าหลังจากจบรายการ Speed Talk นะคะแต่ตอนนี้หมดเวลาลงแล้วค่ะดิฉันชัญญาภากรพัฒน์และทีมงานทุกคนลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ